ไม่ได้ขายอายิโนโมโตะนะ <laughs> กล่องนี้ มาจากอุดรนะครับ วันก่อนทำเตา induction ไป2อัน ได้ข่าวว่าช็อตไปตัวหนึ่งละของ Electrolux ก็อยู่นี่ก็ test แต่ว่าเราก็ไม่ได้ test นานเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มี3ตัวว่างั้นนะ อันนี้เพิ่งแกะออกมานะครับ อันนี้เป็นวาล์วน้ำที่เขาส่งมาให้ด้วย <coughs> มียี่ห้ออะไรบ้าง Electrolux เตาไอเครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux ยังไม่เคยซ่อมเลย Electrolux 1ตัว หมดเลยป่ะเนี่ย Electrolux หมดเลยป่ะเนี่ย
ไม่หมด
ถ้ามันยี่ห้อเดียวกันมันก็ดีอะวงจรมันจะได้ไม่
มันจะไหลง่ายหน่อย
ครับ ใช่ไหม อันนี้ MEX MEX โอ้ย ของยุโรปหรือเปล่า ไม่เคยได้ยินชื่อ MEX มี2ตัวนะครับ อันนี้ก็ MEX MEX <laughs> มี2ตัว แล้วก็ Electrolux 1ตัว เดี๋ยวเราเช็ค Electrolux ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเช็ค Electrolux ก่อน <laughs> เผื่อได้ลองส่งกับเขา
มันก็ต้องหาสายมาต่อ
อันนี้ทำไมหลุดอย่างไงเขาถอดไว้อ่ะ
มันมาอย่างนี้
โอ้ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ลองมา แสดงว่า ได้ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วส่วนหนึ่ง
<laughs> ตัวนี้เป็น triac นะครับ นี่ก็เป็น volume มีสวิตช์ในตัวนะ คือเครื่องทำน้ำอุ่นเขาจะมีเป็นแบบนี้ คือเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้วัตต์สูงอะนะ ตัวนี้ ก็ถ้าเราเช็คคร่าวๆก็เช็คตัวนี้ก่อนครับ
สายมาอย่างนี้
เช็คว่าอันดับแรกเช็คว่าหม้อฮีเตอร์กับ
ช็อตไหม
ไฟมันรั่วไหม วัดที่โครงกับขั้วไฟนะครับ ไม่ขึ้นก็คือไม่รั่วนะ โอเคนะ จุดเดียวพอ เมื่อไม่รั่วปุ๊บขาดไหม วัดคราวนี้วัดที่ฮีเตอร์ วัดไม่รั่วคราวนี้ก็วัดฮีเตอร์ ฮีเตอร์ตั้งที่คูณ1ก็ได้ มันโอห์มมันจะต่ำ วัดที่หลัก นะ หลักขั้ว ไฟฟ้าเข้าหม้อฮีเตอร์นะครับ โอห์มมันจะต่ำนะครับ
โอ้ต่างกันเยอะ
วัตต์ยิ่งสูงโอห์มยิ่งต่ำนะ นะครับขึ้นประมาณ 12 โอห์ม ประมาณนี้นะครับฮีเตอร์ไม่ขาดไม่รั่วก็อ่ะล้นละคันนี้ ก็ต้องเอาไฟเข้าแล้วคันนี้ อันนี้มีสายดินด้วยแต่เราก็ทดสอบต่อแค่ลายกับนิวตันนั่นแหละนะครับ ต้องปอกอันนี้จะเป็นรีเลย์นะครับ ตัวดำๆใหญ่ๆ3ขาเนี่ยนะครับ คือเขาใช้รีเลย์ในการตัดต่อ ถ้ารุ่นกันก่อนมันจะเป็นเบรกเกอร์นะอันนี้จะใช้รีเลย์นะ เป็นรีเลย์แอมป์สูงนะครับ มี2ตัว นี่ก็เป็นแผงวงจรควบคุมรีเลย์นะ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ ชุดนี้ก็เป็นชุด control ควบคุม ความร้อนของน้ำนะฮะระดับความร้อน แต่ตัวนี้จะเป็น diac นะครับ ตัวสีฟ้านี่ เขาจะเขียนไว้เลยนะครับ diac มีไว้ทำไมนะเขาจะใช้ diac ไปจุดชนวนหรือกระตุ้นให้กับ triac ทำงานนะครับคือ diac เนี่ย จะ เป็นตัวไปกระตุ้น gate ของ triac ให้ triac ต่อเอาไฟ มาเข้าฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวจับอุณหภูมิของหม้อต้มหรือฮีเตอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าร้อนมากๆมันก็จะตัดนะมันเขาเรียกเทอร์โมสตัทนะ เดี๋ยวไฟเข้าแล้วมาดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคของ Electrolux มีมอก.แบรนด์ Electrolux เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้ นะครับ ถ้าเร่งไม่ร้อนมากก็กินกระแสน้อยถ้าเร่งสูงๆวัตต์สูงๆแล้วร้อนก็กินกระแสเยอะ ก็เป็นธรรมดานะครับ ที่สำคัญเวลาต่อใช้งานตัวนี้จะต้องต่อสายดินนะครับอย่าลืมต่อสายดินเด็ดขาดนะอาจจะหมายถึงหรืออาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ อันนี้เสียบไฟเข้าไปนะครับไฟตัวนี้แสดงผลเอ้าอ๋อ ELCB ก็คือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันไฟรั่วนะครับไอ้ตัวนี้วัดดูยัง หลักตรงเนี้ยบางทีมันค้างนะ
ไอ้ อ๋อไอ้ตัว
ที่เราร้อนมากมันค้าง
ยังไม่ได้นั่น ถอดก่อนไหม
ดึงภาพกัน มันชอบค้าง
เสียงมันจึ๊ก
วัดตรงนี้กับตรงเนี้ย วัดหัวหลักมันเนี่ยนะครับคือไฟมันจะมาเข้า เส้นนี้ก็ออกมานี่นะ
มันจะมีสวิตช์ไม่มี
โอ้เส้นไฟเส้นโตมากเลย อ่ะ วัดดู
โอห์ม
วัดโอห์มคูณหนึ่งเลย
พอไหม คูณหนึ่ง
มันจะศูนย์เลยแหละนั่นแหละ
นี่คูณหนึ่ง
ถูกแล้ว
นี่กับนี่
ครับ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ บางทีถ้าร้อนมากๆแล้วเครื่องมันคล้ายๆ
ไม่ขึ้น
มันน็อกอ่ะ
สวิตช์มัน
เนี่ยนะครับมันจะมีปุ่มจริงๆบางรุ่นมันจะมีตัวกดให้ reset อ่ะเดี๋ยวขันน็อตออกมาดูก็ได้พี่ มันจะมีน็อต ยึดตรงนี้นะครับ ยึดตัวมันอ่ะ ถอดออกมาดู
ล็อก
ดูมันซื้อเปลี่ยนใหม่เลยแล้วไม่น่ามั้ง
นี่เหมือนมันล็อกเหมือนมันล็อก ไม่ติด
ครับ เดี๋ยวเราจะ test
นี่เทอร์โมสตัทไม่ใช่อาจารย์
มันก็เป็นเทอร์โมสตัทเลย เราจะ test ว่าระบบอื่นมันดีไหมนะครับ คือเราจะไม่ต่อน้ำนะครับ เราจะปลดสายตรงนี้ออกแล้วก็เอาหลอดไฟมาอนุกรม
แทน
หรือว่ามาต่อตรงนี้แทนหม้อ เสร็จแล้วก็เอาแม่เหล็กมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟนะอันนี้เราจะเอาสายคีบหนีบตรงเลยนะ
ตัว
ก็นี่แหละครับหลอดกลมเราหลอดไส้อะ เอามาต่อแทนหม้อฮีเตอร์นี้ ใช้หลอดไฟแทน ฮีเตอร์นะถอดออกเลยนะฮีเตอร์แล้วก็ อันนี้เป็นสวิตช์แล้วก็จ้ำเลยนะครับ บึ้บเลย <laughs> อ่ะ มันจะไม่ติดหรอก พอเราเปิดตัวนี้ก็จะยังไม่ติดนะครับอ้าวติดแล้วเหรอเนี่ย
เพราะว่าฮีตเตอร์ทำงาน ยิงบิดมาก
ปกติมันต้องมีแรงดันน้ำเข้ามามันถึงจะทำนะอันนี้เขาไปต่ออะไรไว้เดี๋ยวดูกันที่ถอดออก
ต่อตรงหรือเปล่า
ต่อตรงไว้ป่ะ ปกติมันต้องมีอะไรมา
จะต้องมีแม่เหล็ก
นะครับเป็นเซ็นเซอร์โอ้ยต่อตรงไว้แน่เลยดูแล้ว
ที่หน้าถึงไม่นั่นไว้
เห็นพันเทปพันสายไว้นะ
อันตรายนะอาจารย์ แกะเทป
ปกติแล้วถ้า ตรงนี้
มันจะเป็นตัวเซฟ
นะครับมันจะเป็นตัวตรวจสอบน้ำนะครับ ถ้าเราทดสอบเราก็ใช้แม่เหล็กมาวางแต่นี่เขาลัดวงจรไว้นะ เขาปอกสายแล้วก็พันตรงไว้เลยนะครับ ก็เก่งเหมือนกันนะ <laughs> ดูจากวิธีเช็ค
เอ๊ะมันดัง
ตรงนี้เรารีเลย์ไงรีต่อ อันนี้เราต่อเราปลดตรงนี้ที่เขาชาร์จออกแล้วตรงนี้นะครับ
ใช้ส่วนตัวด้วยนะครับโดยคนขับ
ไม่ต้องปิดก่อนไป
จะต้องแป๊ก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 สิ
รถคนนี้ชื่อว่าคุณกายบุญศักดิ์ครับซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่อย่างที่บอกไปว่าพบรถกับในรถของเขาเองเนี่ยพบกระเป๋าสะพายสีดำเป็นคาดว่าเป็นของผู้โดยสารครับที่รับมาจากบ้านพ่อเสงบางลำพูลงที่ท่ารถตู้หลังบ้านที่ถนนบรมราชชนนีครับก็เลยมีการประสานไปที่สวพ 91
เปิดยัง ดึงออกจะต้องดับเห็นไหมครับ นะ นี่นะครับ ถ้าเราใส่แม่เหล็กเข้าไปปุ๊บ ดีดสวิตช์ตรงนี้มันจะต่อแล้วก็ ระบบตัวนี้ก็จะทำงาน สั่งมาที่ตัวไฟนะครับซึ่งตอนนี้หลอดไฟแทนหน้าที่ทำหน้าที่แทนไอ้ฮีเตอร์นี้นะครับฮีเตอร์นะ ปุ๊บ นี่นะครับ ก็คือถ้าแรงดันน้ำไม่ถึงมันก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าแรงดันน้ำถึงถึงจะทำงาน ฮีเตอร์ก็ จะทำงานนะน้ำไหลผ่านฮีเตอร์ ฮีเตอร์ทำงานก็ร้อนนะน้ำก็ร้อนนะครับอย่างนี้นะ คือเขาป้องกันไม่ให้ถ้าเกิด
น้ำ
ไม่มีน้ำแล้วฮีเตอร์มันทำงาน
มันจะไหม้
วัตต์มันสูงนะมันจะไหม้นะครับ อันนี้นะ ก็สรุปว่าไอ้ตัวที่เสียก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งซื้อนะเพราะว่าต้องซื้อแล้วแหละนะตัวนี้นะ
ซื้อมัน
โอเคนะครับตัวนี้คือตรงนี้เสียนะ
ไม่นั่นเลย
ก็รออะไรนะครับ